แวะไปดูเรื่องของฟุตบอลต่างประเทศนิดหนึ่ง
ครับ
อ่า
มีหลากหลายประเด็นที่ต้องอัปเดตกันหน่อย
อืม อืม
ไปไหนซานโช่ก่อนไหม
นะคะ ใช่ อันนี้ Official ละ
อ่านะครับ
อืม
แล้วเขาก็กลับมา Grand Opening ใน ไอ จี ตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่
ใช่ๆ ไปใส่เบอร์ สิบด้วย
โอ้โห
ใส่เบอร์ สิบ ด้วย ก็อย่างงี้
เปิดมาจูบตาสโมสร
คือซีนน่ะ ก็
หมั่นเขี้ยวมากพี่แชมป์ผมบอกตรงๆ
รักดอร์ทมุนด์ คุณน่ะแฟนแมนยูใช่ไหมคุณซีน
ฮื อครับ
คือผมจะบอก ผมจะบอกงี้ว่า ก่อนที่แมนยูจะเตะกับ อ่า วีแกนใช่ไหม
อ่า
เมื่อ สอง วันที่แล้วอ่ะ ผมยังบอกซานโช่เลยว่า
อ่า
เออ ถ้า ผมจะรู้จักกับซานโช่เนี่ยผมบอกน้อง
Dortmund is home to me, obviously making my,
น้องอย่าเพิ่งไป นะ
my debut here.
อ่า
เผื่อว่าถ้าวีแกนชนะเนี่ย เผื่อมีคนอื่นไปน้องจะได้อยู่ต่อ
อ่า
เนื้อออกไหมแต่เทนฮากทันทีชนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่
อ่า
อ่า พอจบตรงนั้นนะฮะ
า
เรื่องที่ว่ามันดึงกันไว้นิดนึงเนี่ย จบเหมือนกัน
จบเหมือนกัน
จบเหมือนกันนะฮะ
โอ้โห อยากอยากให้ทีมงานเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
replay ภาพอีกสักทีได้ไหม
จูบจูบสโมสรเหรอ
ช็อตแรกที่เริ่มช็อตแรกที่เริ่มอยากให้ดู
จูบหน้าอกอืม
อยากให้ตอนไม่ดิฉันอยากให้ตัดเข้าแคบ
อืม
อื้อหือ
หน้าคุณซีนมากกว่าเหมือนแบบเหมือนโดนแฟนไปแบบไปมี
คุณจะไปเจ็บช้ำอะไร
ฮะ
คนอื่นแล้วแบบ
ไม่
จริงๆ จริงๆ ผมว่าเขาเป็นเด็ก
ดูดิ ดูดิ
เด็กเก่งนะ
อื้อ
เด็ก <chuckles> เด็กมีของเพียงแต่ว่ามัน้ก็ต้องมี
โอ
มีเขาเรียกอะไรม้าดีต้องพยศนิดนึงอืม
ย ไม่ใช่พี่แชมป์
ทำไมอ่ะ
ดูแลประคบประหงมอย่างดีพี่แชมป์นึกออกป่ะ
ก็เขาเกเรนิดนึง
โอ้
เอ
อืม
โหแล้วดูหน้าดิ
อ
นี่ไม่มีนะหน้าแบบนี้ตอนอยู่ช่วงสอง
อ่า
ปีหลังเนี่ย
ใช่ใช่
เออ แล้วเขาแบบกลับมาเปิดไอจี
เจดอน
โอ้โหรูปรูปโปรไฟล์เป็นถุงเท้าเหลืองเงี้ยนะ
เออ โอ้โห
<laughs>
ตัดผมใหม่
เออ
พอหนุ่มนี่นะไม่น่าเลย
เราเข้าใจเราผ่านมาหลายคนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่ความเคืองแค้นของคุณอะเราเข้าใจ
เออ <laughs> ไม่ไม่ได้แค้นแค่หมั่นเขี้ยว
เออนั่นแหละ ไอ้มันเขี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
เปิด จูบตา
ทีนี้คำถามนี้ถามแฟน
เออ
Sport Corner ไปแล้วมาถามแฟน Sport Club
อ่า
ถามพี่แชมป์ด้วย
อืม ครับ
พี่คิดว่าซานโชกับดอร์ทมุนด์รอบนี้
ครับ
อ่า
รุ่งหรือร่วง
รุ่งฮะ
เน่
บอกเลยครับเพราะว่าเอ่อ
เห็นไหมคิดเหมือนกัน
บรรยายบุนเดสลีกามาตั้ง ตั้งแต่ที่เราเห็นเขาขึ้นมา
เออ
แล้วผมว่ามัน <tsk> ความลงตัวของ ของซานโชที่จะเล่นกับดอร์ทมุนด์น่ะ
อืม
ค่ะ
การจังหวะปล่อยบอล
อืม
อ่า นะฮะ แล้วเขาเล่นกับดอร์ทมุนด์ไม่ใช่ขวาอย่างเดียวนะ ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะ
อืม ค่ะ
อืม
เออ ดีไม่ดีนะ การมาเนี่ยจะดึงไอ้เจ้าจิโอเลน่าขึ้นมาด้วยได้อีก
อื
ความเร็ว
อ่า รุ่นเดียวกันอ่า
มรุ่นเดียวกัน
ความเร็วและความรุนแรงของบุนเดสมันมันชะลอกว่า
รุ่นน้องเขาอืม
อืม
ถูกต้องนะครับ
พรีเมียร์ลีกด้วยแหละ
อืม แล้วก็เรื่องของความอยากด้วยแหละ ผมว่าเขาก็ไป drop อยู่ปีครึ่งได้ไหม
พอพอใส่เสื้อ
อ่าใช่
อ่า
เหลืองแล้วดูมีโง่เฮงที่ดีขึ้นนะ
ดูแบบมันส่งมัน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 
ดูมันเออ
ดูดี
ขึ้นหน้าสะท้อนขึ้นหน้า
อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสี
ดูดี
ไบรท์ไบรท์
เหลืองเนี่ยมันพอสะท้อนแสงแล้วมันจะทำให้หน้าขาวขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวหรอกครับ
<laughs> ดูดิ
อย่าไป อย่าไปว่าน้อง
อืม
ครับ
น้องก็ต้องพยายามที่จะกลับมาให้ได้แหละ ดีไม่ดีหกเดือนเนี้ย
อ่า
อืม
แต่
อาจจะกลับมาติดทีมชาติไปยูโรก็ได้เออโธ่
อ่าชีวิตอาจจะพลิกผันอีกรอบ
แต่ว่าอย่าเพิ่งไอ้นี่ไปเพราะว่าไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด
อืม คือ คือผม
อืม
ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด
ว่าเรื่องเนี้ย แมน แมนยูอยากจะได้มากกว่า ไอ้เงื่อนไขเนี้ย ดอร์ทมุนด์เขาไม่จำเป็นอยู่แล้วฮะ
อ่า
อ่าไม่เดือดร้อน
อ
สุด ใช่ สุดท้ายเนี่ยคุณ
ืม
คุณก็เอากลับไป ก็เท่านั้นเอง
ไม่มีใครเข้าข้างผมเลย
เอาจริงๆ
<laughs>
คือคุณพลาดไปแล้วเท่าไหร่นะ ตอนแรก เจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์นะ
ใช่ ค่าเหนื่อยอีก
คุณคุณไป
เออ
สองแสนห้า
แล้วอะเออ
ครับ
นะฮะ ทีนี้ค่าเหนื่อยเขา เขาแบ่งกันยังไงอะ
เออค่าเหนื่อยเขา
อ่าแมนยู
อ่า เท่านั้นเอง
แมนยูจ่ายแสนหนึ่งอ่าดอร์ทมุนด์จ่ายแสนเก้า
ครับแสนห้าอ่าประมาณนั้น
อย่าว่าน้องซานโชของหนูนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาไม่สมัคร membership ไม่ได้ว่าไม่ได้
<laughs>
เอาโอเคโอเคไม่เป็นไรก็
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
ขอให้กลับมาแล้วกันนักฟุตบอลอดีต
ผมว่ากลับมาได้ผมว่ากลับมาได้
อืม
wonderkid
อืม
อ่า wonderkid แห่งแห่ง
นี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ครับ
ติดตามซานโชรักซานโชติดตามซานโชผ่านทาง PPTV HD ช่องสามสิบหก
ขยี้ใหญ่เลยนะโปรดิวเซอร์มันขยี้ผ่านหู
บุนเดสลีกา
บุนเดสลีกาชม
ใหญ่เลยนะ
นะฮะ
ได้เขา come comeback แล้ว
อืม
ใช่ครับ
คุณครูมาร้องเพลงอยู่ Baby Come Back to Me แล้วตอนนี้
อืม
<laughs> แฟนแฟน
ก็อยากให้กลับมานะ wonderkid ใช่ไหมอดีต wonderkid ของของ
อ่าเขาอาจจะดีก็ได้
วงการฟุตบอล
ใช่คิดว่าคิดว่าเหมือนคิด
โลก
ถูก
อย่างนั้นเหมือนกันว่าถ้ากลับมาอยู่ที่ที่เหมาะสมกับเขาอ่ะ
อืม
มันก็น่าจะแบบดีอ่ะ
อืม เขาแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรด้วยซ้ำแล้วก็กลุ่มอ่าเพื่อนที่เล่นอยู่ก็มันโดยเฉพาะลูกพี่ใหญ่มาโกไลซ์ยังอยู่อ่ะ
อืม ค่ะ อืม
เออนะฮะกลับไปผมว่าเขาก็เดินเขาเรียกอะไรอ่ะคือคือมันมีตัวตนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
อืม
คนคนรักที่เลิกลากันไปสี่ห้าปียังกลับมาคืนดีกันได้
นะนะ
ไม่เป็นไรเลยเออผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
นะ
และสุดท้ายอ่ะอ่ะงั้นผมถามงี้ว่า
ถ้าเกิดว่าไปหก เกิดว่าไปหกเดือนแล้วเล่นดีอ่ะ
อ่ะแล้วผมถามว่าสุดท้ายอ่ะถ้าเขาเล่นดีอะไรกลับมานะสมมติว่าดีถึงขั้นว่าโอ้โหต้องติดทีมชาติอังกฤษไปยูโร
อ่า
อ่าตื่น
ด้วยเนี่ย
อ่า
ตาตื่นใจเลยอย่างนี้
เอ้า
เทนฮากเอาไงหรือณวันนั้นจะจะเป็นเทนฮากยังอยู่ตัดสินใจไหมเท่านั้นเอง
ผมว่าผมว่าผมว่า
นึกออกไหมแมนยูเอาไง
ผมว่าบอสเอากลับมา
อ่า
คือมันเคลียร์กันได้มันเคลียร์ใจกันได้มีปัญหา
เฮ้ย
อ่
อยู่แล้ว
จริงเหรอนี่นี่เป็น
า
เออ
วงนอกแมนยูนะ
เดี๋ยวนะ
นี่ไม่เชื่อ
นี่ก็ไม่เชื่อเพราะอะไรว่าขนาดโดอ่ะเทนฮากยังคือ
อ่า
เรา
โดยังต้องเดินออกอ่ะ
เราว่า character เขาไม่เอาแล้วไม่เอาเลย
เออ ถูกก็มันจะกลับไปง้อเสียเชิงหมด
ผมว่า ไม่แต่ว่าถ้าดู
จริง
จริง
เทียบเทียบ
อยากได้
เทียบกับ
อยากได้กลับมา
เวลาก็
ลักษณะอยากได้กลับมา
เทียบกับสถานการณ์เทียบกับสถานการณ์โดกับซานโชมันคนละแบบกันไง
ครับ ยิ่งเรายิ่งเรามั่นใจว่ากลับมาแน่เขาอยากได้อะ
อ่า
ตีมือ
เขาอยากได้กลับมาซะงั้นน่ะเออ
ไม่มีไม่มีช่อง
ผมว่าไม่
ไม่มีช่องให้คุณซีน
เขาหวานเขาหวานกับซานโชมาก
มีแล้ว
อ่
นะเขาหวานกั
ครับ
า
บซานโชมากนะเขาส่งไปประคบประหงมส่วน
อืม
อืมอืม
ตัวเขาต้องการให้ซานโชกลับมาแต่ว่าไอ้ช่วงระยะเวลาที่เขาระหองระแหงกันเนี่ย
อ่า
มันกินระยะเวลาแล้วก็มันรุนแรงแต่ว่าการที่ส่งไปให้ยืมโดยที่ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด
อืม อืม
อ่า
พ่วงไว้ด้วยเนี่ย
ก็ยังรักอยู่อย่างงี้
อ่ามันก็ยังแบบเฮ้ยยูก็กลับมากับ
อ่าเอาว่าไป
หาไอได้นะอะไรอย่างเงี้ย
วันที่กลับมาเขายังอยู่เปล่า
<laughs> อุ๊ย
อาจจะเป็นโค้ช
โอ้ยผมแรงผมแรงไปเปล่าวะ
ไม่อยู่อยู่เขาตอนนี้เขาไม่ใช่เต็งหนึ่งแล้วเขาเต็งสอง
อยู่เหรอ
โอเคเขาเขาก็ดัก
ครับ
จะโดนปลด
เขาขึ้นขึ้นลงลงอยู่
เดี๋ยวถ้าผมพูดไปนะ
อ่า
แล้วเสาร์นี้อาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวเขาชนะสเปอร์อีกอะผมว่า
เออเขามี loop
มีมีโอกาสสูงมีโอกาสสูง
เออ
ของเขาเขามี
ที่จะชนะสเปอร์ได้ด้วยเพราะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
loop ของเขาอืม อื
สมพร
อืม
ม
ปากกับพี่
นะ
ให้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 ต่อลมหายใจ
สมปากสมพรปาก
อ่ะ
<chuckles>